สวัสดีครับ มาชมตำนอยเนาะครับเนาะ ตำนอยของวันที่ 28 เนาะครับเนาะ นี่ผลของวันที่ 28 เนาะครับเนาะ ระหว่างนอยพิเศษเนาะ 94 95 เนาะครับเนาะ มี 94 เนาะครับเนาะ เข้า 94 ถือว่าแตกอยู่เนาะครับเนาะ นี่ 94 นะครับเนาะ เข้า 94 ฮานอยปกติ 05 มีแค่ 04 เนาะครับเนาะ 44 เบิ้ลบ่มีเนาะ มีแต่ 14 ผมมาติด 4 เห็นบ่ครับ ฮานอยปกติ ฮานอยพิเศษเนาะครับเนาะ ฮานอยพิเศษเข้า 80 เนาะครับเนาะ บัดนี้เข้าพิเศษกับฮานอย VIP VIP เข้า 80 เนาะครับ นี่เข้า 80 พิเศษเข้า 49 เนาะครับเนาะ 49 เข้าสองหน่วยเนาะครับเนาะ มาชมของงวดใหม่ต่อเนาะครับเนาะ ฮานอยปกติเนาะ เนาะ ผลออก 905 44 โอ้ มาเบิดเนาะครับเนาะ 98 76 1 2 ลดลงก็คือ 90 บวก 3 เนาะครับเนาะ 8 บวก 3 ได้ 1 2 3 4 5 6 7 8 ติดอยู่เนาะครับเนาะ 9 8 0 1 2 3 4 5 9 ชนที่ 4 8 9 0 4 8 9 0 สิยาวแล้วเนาะ มา เสียงเล็กน้อยดังเนี่ยเนาะครับเนาะ 82 90 91 92 93 94 01 02 03 04 12เนาะครับเนาะ 13 14 23 24 43เนาะครับเนาะ เลขฮานอยปกติคันซื้อเนาะครับเนาะมันสิติด 9 ติด 8เนาะครับเนาะ ติด 9 ติด 8 ติด 4เนาะครับเนาะ มันสิมา 4เนาะ มันสิมา 4เนาะครับเนาะ เลข ถ้าซื้อฮานอยปกติต้องติดพวกนี้ไว้เนาะ 9 8 0นี่เนาะครับเนาะ ต้องมาให้เห็นเนาะ
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27 28 29 30
นะครับเนาะ คลิปนี้ขอฟังคำเตือนกันเนาะครับเนาะ
3 4 5 6 7 8 9 20
ชุด คำเตือนเนาะครับเนาะ สูตรมีเข้ามีหลุดสร้างมาเพื่อความบันเทิงเนาะครับเนาะสร้างคลิปบ่ได้สนับสนุนให้เล่นการพนันเนาะครับเนาะ ถ้าผิดพลาดขอโทษขออภัยเนาะครับเนาะเพราะว่าคนเฮ็ดก็บ่ฮู้ว่าเลขสิออกหยังเนาะ
9 20 21 22
พิจารณาก่อนจะเอาไปใช้เนาะครับเนาะ